ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ถือกำเนิดขึ้นมาจากรากฐานของบทบัญญัติในคัมภีร์กุรอาน ที่มีความว่าพระเจ้าทรงอนุมัติการค้าและทรงห้ามดอกเบี้ย ดังเช่นการถือกำเนิดของระบบธนาคารอิสลามทั่วโลก ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเริ่มดำเนินกิจการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันนี้ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง นับเป็นปีที่ ยี่สิบ ของการดำเนินกิจการ
ในโอกาสวันครบรอบ ยี่สิบ ปี ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ผมขอพรจากพระอัลเลาะห์ ได้โปรดประทานพรให้ทุกท่านที่มีส่วนขับเคลื่อนกิจการของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่สามารถเป็นที่พึ่งทางการเงิน ให้พี่น้องชาวไทยมุสลิม ได้อย่างถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม ประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์
โดยบรรยากาศภายในงานครบรอบ ยี่สิบ ปี ยังได้รับเกียรติจากตัวแทนสำนักจุฬาราชมนตรี ผู้ทรงคุณวุฒิ และแขกผู้มีเกียรติ
ภาพรวมของทิศทางธนาคารใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วก็ทิศทางที่มองไปข้างหน้าเนี่ย เราก็คงจะให้ความสำคัญกับเรื่องพันธกิจ ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ อันที่สองก็คือบทบาททางด้านสังคมแล้วก็เศรษฐกิจ และประการสุดท้ายที่คิดว่าเป็นโอกาสสำคัญก็คือการเชื่อมโยงในแวดวงของสถาบันการเงินที่ให้บริการทางด้านการเงินอิสลาม ระหว่างประเทศไทยกับประเทศอื่นๆนะครับ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสต่างๆ แล้วก็จะเป็นทิศทางที่เกิดขึ้นมากขึ้นจากนี้เป็นต้นไปครับ